สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องพังสร้อยเพชร family นะคะ วันนี้ก็มารับสับปะรดนะคะ จากคุณแม่ Ant นะคะ3กองนะคะ นี่นะคะ มารับเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณแม่นะคะ เดี๋ยวเราจะมีอาหารไปให้พี่สร้อยเพชรทานกันนะคะ วันนี้กราบขอบพระคุณแม่เป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่เมตตาครอบครัวสร้อยเพชรนะคะ ตอนนี้นุ้ยก็กำลังเอาขึ้นรถอยู่นะคะ แล้วก็จะทยอย ใส่นะคะ จะเรียงไปแบบว่าให้หมดนะคะ เดี๋ยวจะไปช่วยนุ้ยเลี้ยงให้เสร็จก่อนนะคะ ควาน โอ้โหนะคะ3กองนะ ยัดไปเลยนะคะ อัดเต็มเต็มพิกัดเลยนะคะ หรือพ่อควาน จะไปได้จริงๆนะ3กองนะคะโอ้ เยอะมาก เต็มรถเลยนะคะ วันนี้ก็กล่าวขอบพระคุณแม่ Ant มากๆเลยนะคะ ที่เมตตาครอบครัวสร้อยเพชรของเรานะคะ ขอให้ธุรกิจการงานเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองนะคะ มีผลกำไรเยอะๆเลยนะคะ ช่วยเหลือครอบครัวสร้อยเพชรมาเท่าไหร่ก็ขอให้ได้ ให้แม่ได้ย้อนคืนกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยนะคะ สาธุบุญกับคุณแม่ด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ลิงน้อยมาด้วยนะคะ
ไม่เล่นหนูได้
นี่นะคะ มาเอาสับปะรดก็เลยได้มาดูน้ำด้วยนะคะแม่
ใช่ไหม
วันนี้พาแม่มาดูน้ำท่วม น้ำจะท่วมอีกหรือเปล่าเนาะนะคะ ปีนี้น้ำขึ้นเร็วมากเหมือนกันนะคะ
หล่นที่เท่าไหร่อะ อะไรมั่วอันนี้มันเป็น2 บวก 800
ตอนนี้น้ำจะล้นตลิ่งอีกแล้วนะคะ ปีนี้ข้าวสวยด้วยนะคะ
ลูก
ก็ได้แต่หวังนะคะ ว่าขอให้
อุ้ย
<laughs> น้ำไม่ท่วมนะคะ เราจะได้มีข้าวกินกันนะคะ
นู่น
2 ปีแล้วที่น้ำท่วมข้าวนะไม่ได้กินนะคะ
ตกปลาด้วย
ปีนี้รู้สึกว่าน้ำก็เริ่มขึ้นมาอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ดูสองสาวนะคะ
หนูชอบมาเล่นไอ้ลูกที่มันเป็นเปาะแปะตอนน้ำท่วมปีที่แล้วหนูได้มาเล่นน้ำด้วย ท่วมเยอะมากวันนั้นแม่มาเอาของมาให้สาวแล้วทีนี้น้ำท่วมเต็มเลยท่วมกระโปรงเลย
โอ้โหนะคะ
อะไรอ่ะ
ใกล้แล้วนะคะใกล้จะล้นตลิ่งอีกแล้วนะคะ โอ้ยนะ
ไปเล่นอันเปาะแปะดี
น้ำมูลน้ำชีนะคะ
นี่เหมือนอันเปาะแปะ
ไหลบรรจบกันตรงนี้นะคะ
แล้วมันท่วมบันไดแล้วด้วยนะ มันท่วมบันไดหนึ่งขั้นแล้ว
ตอนนี้ก็ท่วมบันไดแล้วนะคะ
หนึ่งขั้นแล้วท่วมหนึ่งขั้นแล้ว อยากลงไปเล่นน้ำดู ทำไมไปจมเพราะ
นี่นะคะบรรยากาศน้ำมูลน้ำชีนะคะทางนู้นก็จะเป็น
หนูชอบเล่นอันนี้มาก
เจ้าพ่อวังทะลุนะคะ โอ้ยังไม่ได้ไป กราบไหว้ท่านเลยนะคะ น้ำจะมาอีกแล้วนะคะ หวังว่าปีนี้นะคะ <laughs> ก็คงจะไม่หนักนะคะ เหมือนปีที่แล้วนะคะ
น่าจะไม่
โอ้น้ำไหลมานะคะบรรจบกันหมดแล้วนะคะ
พ่อมันท่วมหมดเลย
ระหว่างน้ำมูลกับน้ำชีนะคะ ตรงนี้คือมองไม่เห็นแล้วนะคะ
แต่หนู ลงเอา
ต้นไม้นะคะที่เคยสูงฝั่งนู้นนะคะไปหมดแล้วนะคะ
ตกอยู่ตรงนี้
น้ำไหลเร็วมากเลยนะคะ ก็มีคนหาปลาอยู่นะคะ
เดินไป
อ๋อมีคน หาปลานะคะนู่นนะคะ อุ๊ยน่ากลัวนะคะ ถ้าน้ำขึ้นเยอะอย่างนี้ไม่กล้านั่งเรือเลยนะคะ กลัว เคยตกเรือแล้วก็จมน้ำที่นี่
นี้พวกหนูก็มาดูน้ำที่วังทะลุกันนะคะ
มา จะรู้กันนะคะ
น้ำใกล้ท่วมแล้ว
ดูตรงนู้นท่วมบันไดหนึ่งขั้นแล้วค่ะ เดี๋ยววันนั้นเรามาไหว้ศาลตรงนู้นใช่ไหมคะน้ำท่วมถึง
บรรยากาศ
นี่กางเกงมาเลยค่ะ
นั่งนาน
เปียกหมดเลยค่ะ แล้วเราก็เลยไปเล่นน้ำตรงนู่นกัน
ตอนนี้เราก็นั่งอยู่บนเรือนะคะ
สนุกมาก นี่
เดี๋ยวจะพายเรือปลอมๆให้ดู
กับน้ำนี่มีน้ำเย็นด้วยตึมต่ำตึมต่ำ นี่อันนี้เรานั่งเรืออยู่นะ
พายเรือ
พายเรือกันเรือ
นี่พายเรือ มีอะไรติด
หนูก็โดนเหมือนกันเจ็บ มะนาวอะไร
พายเรือนะคะ นี่หนูพายเรืออยู่กับน้องสองคน
เฮ้เดี๋ยวหนูขึ้นมานะคะ
ดูแม่ควาน
แม่ขวัญก็ไปนั่งเหมือนกันไปด้วยกัน
เออ แม่หนูพายเรือด้วย ไปเดี๋ยวพ่อไปหา อยู่ต้องถอดรองเท้าไว้ด้านในปะเดี๋ยวรองเท้าจะตกน้ำ
แม่ระวังรองเท้าตกไม่มีรองเท้าใส่นะ หนูกลัวรองเท้าแม่ตก
รองเท้าเปื้อนขี้
น้ำขึ้นเยอะมากเลย
แล้วไม่สิ
ที่จะจับ
จะบอกว่าน้ำยังไม่ขึ้นเลย
น้ำไม่ขึ้นจริงๆไม่ขึ้นจริงๆอ่ะ
ทำไมมาวันนี้มันขึ้นเยอะแล้ว ท่วมมาหมดแล้ว
ขึ้นจังเลย
ถ้าภาคนู้นท่วมหมดแล้วบ้าง
ลิ้น
ตอนนี้เขาเอาสารขึ้นตรงนั้นแล้วนะ
หนูก็เพิ่งมาเห็นวันนี้แหละที่มาหนูก็เพิ่งมาเห็น สำหรับคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องพังสร้อยเพชร family ด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บขอบคุณจ้วขอบคุณค่ะ love love
นี่นะ น้ำท่วมเลย น้ำท่วมก็จะมา
เย็นสบาย
น้ำท่วมก็จะถึงมา บันไดขั้นที่สองแล้ว
ระวังลงไปนะเอาไม่ทันเลย กระเด็นลงไปเลยแหละ
แม่อย่าพูดเดี๋ยวมันเป็นจริง
นั่ง
นั่งดีๆ
จะตีลังกา
โอ้เดี๋ยวไปพายเรือ
ไปพายเรือกัน
พายปลอม
แม่แม่แม่
ตอนนี้ก็นำสับปะรดมาถึงบ้านแล้วนะกำลัง ลงนะคะ นี่ก็ลงไว้นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราเอาไปให้สร้อยเพชรทานกันนะคะ
ขอบคุณค่ะ คุณแม่ Ant ที่ซื้ออ้อย 40 มัดให้พี่สร้อยเพชร ขอให้คุณแม่มีความสุขมากๆเลยนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการเลยนะคะ ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ เราก็จะเอาอ้อยไปให้พี่สร้อยเพชรกันนะคะ สร้อยเพชร จ้าแล้ว มันดึงไม่ได้ใช่ไหม อร่อยไหมพี่สร้อย บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนจ้าแล้ว จ้าก่อน อ่ะ บ๊ายบายแล้ว อร่อย อร่อยนะสิ